คิดยังไงล่ะครับที่ ตัดสินใจมาทำ YouTube เนี่ยนะครับ แรกๆก็ คิดอยากจะมีรายได้นะครับจาก YouTube แต่คิดไปคิดมามัน ถ้าเราจะ ตั้งหน้าตั้งตาที่จะมีรายได้จาก YouTube เลยเนี่ยมันมันก็ทรมานนะครับเพราะว่ามันนานกว่าเราจะผ่านกฎนะครับ หลังๆมานี้ผม เริ่มที่จะ คิดบวกนะครับ คือการทำ YouTube เนี่ยมันเหมือนกับเรา เก็บภาพความทรงจำประสบการณ์เก่าๆนะครับ ไว้ในช่องของเรานะครับ ว่าเราได้เคยไปที่นั่นที่นี่ นะครับถ้าเราคิดถึงนะครับ ว่าเราเคยไปที่นั่นเราก็แค่ กลับมาดูคลิปนะครับแล้วมันจะมีความสุขนะครับในวันที่เรามีความสุข ถึงวันนี้เอง เราอาจจะมีความทุกข์อยู่นะครับ แต่บางทีถ้าเราได้ เปิดคลิปนะครับไปดู เรื่องราวเก่าๆที่เราเคยไปนะครับในวันที่เรามีความสุขเนี่ย มันก็ทดแทนวันที่เรามีความทุกข์อย่างนี้ได้นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับที่ยังไม่ผ่านกฎนะครับก็เราก็สู้กันไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ ทำให้มีความสุขครับ รักในสิ่งที่ทำ เราชอบทำคลิปเราก็ทำไปครับ จะไปไหนจะทำอะไรแล้วก็ลงคลิปนะครับ มันก็มีความสุขดีนะครับ แค่ เราไปที่ไหนเราก็อยากให้เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมได้เห็นด้วยอย่างเงี้ย คือมันก็เป็นการแชร์ประสบการณ์แชร์สถานที่ นะครับ มันมีความสุขครับจริงๆผมทำด้วยความสุขด้วยความตั้งใจนะครับ แต่เรื่องของการจะผ่านกฎตอนไหนนั้น ก็คงจะเป็น ไปตามวาระเวลานะครับถึงเวลาเราก็คงจะผ่านแล้วก็เปิดสร้างรายได้เองได้นะครับ แสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะครับที่ผ่านกฎแล้วนะครับ แต่สำหรับ ใครนะครับอย่างผมนี่ก็ยังไม่ผ่านกฎนะครับก็ ตั้งหน้าตั้งตานะครับตั้งใจนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ เพลินกับมันไปทุกวันทุกวันนะครับ สักวันมันก็ต้องเป็นวันของเรานะครับที่เราจะเปิดสร้างรายได้แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในการ ทำคลิปนะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับมืออาชีพต่อไปครับ ก็สู้ไปด้วยกันครับ ยังไงยังไงซะ เราทำมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับมันก็มีแต่ผลดีกับเรามันไม่ได้มีผลเสีย นะครับ สู้ๆครับ สู้ๆไปด้วยกันครับผม